การันตีรายได้นะครับ มากกว่า สามหมื่น บาทแน่นอนนะครับ ครับอยากนะครับพิชิตความฝันนะครับ หรือว่าอยากไปให้สุดกับอาชีพพนักงานขายนะครับ วันนี้นะครับข่าวดีนะเฮียประกาศรับสมัครนะครับ พนักงานขายนะ พนักงานขายรถยนต์นะครับจำนวน สิบ อัตรานะครับ ขอเพียงนะครับ ท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะ มีความฝันที่ชัดเจนนะครับ อยากพิชิตความฝันของตัวเองนะครับ บอกเลยว่าเรามีรถให้ขายมากกว่า สองร้อย คันนะ และก็บอกเลยว่าหากท่านเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ หรือท่านพร้อมอยากทำอาชีพพนักงานขายนะครับ การันตีรายได้นะครับ มากกว่า สามหมื่น บาทแน่นอนนะครับ รายได้ไม่มี limit นะ ไล่ตั้งแต่ หนึ่งแสนก็มีคนทำได้มาแล้วนะสำหรับในพนักงานของเฮียนะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะ หรือฝากช่องทางการติดต่อกับไว้ ทักมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มาดูเงื่อนไขกัน ขอคนที่มีอุดมการณ์นะ อยากไปให้ถึงความฝันทักมาได้เลยนะครับ ที่ Ae Autocar นะครับอย่ารับสมัคร สิบ อัตรา รายได้ดีแน่นอน ขอเป็นคนที่สุจริตนะ ไม่คดโกงนะ ขอคนสุจริตเป็นหลัก วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ